คือเวลามันเมาเหล้า มันก็มักด่าสาดเสียเทเสียว่าไปซ้ำซ้อนมีผัวฝรั่งบ่รอกูบ่จั่งซั้นจั่งซี้เนาะ แล้วก็หาเรื่องทุบตี มา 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 มาค่ะ มื้อเนี้ยมีเรื่องนี้มาเว้าให้ฟัง คือเจ้าของเรื่องเนี่ย เพิ่นบอกว่า เว้าให้ฟังเลยยาย เพราะว่าเมียฝรั่งส่วนหลาย หรือบางส่วนก็ได้ที่เป็นแบบนี้เด้อ อันความคันมันบ่เข้าไขออกไข เธอว่าแบบนี้เนาะ อันน้องคนเนี่ยก่อนที่เธอจะมีผัวฝรั่งเนี่ย เธอก็มีผู้บ่าวตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยนำกันเนาะ แล้วบัดนี้ พอมีงานทำก็แยกย้ายกันไปเนาะ เป็นฮักกันก็อยู่กันตั้ง 4 ปีนะ อยู่กินกันแบบผัวเมียเลยล่ะ ทั้งบ้านก็รับรู้ แล้วบัดนี้ก็พอจบออกมาก็ต่างคนไปต่างเฮ็ดงานเนาะ แล้วบัดนี้ผู้บ่าว ครอบครัวก็ส่งไปเฮ็ดงานอยู่เกาหลีหรืออิหยังนี่ล่ะ ข้อยจำ นางบอกว่านางจำบ่ได้เนาะ แล้วบัดนี้ก็เป็นอันว่าแยกย้าย เธอก็มีชีวิตของเธอไป แล้วบัดนี้ เอื้อยข้างบ้านได้ผัวฝรั่ง พ่อแม่ก็เลยบอกว่าให้เขาหาให้ แล้วบัดนี้เธอก็เลยได้ผัวฝรั่ง แต่ว่าเป็นฝรั่งเฒ่าเนาะ อายุ 60 แล้ว ตอนนั้นเธอหัวก็ 20 กว่าเอง แล้วบัดนี้พอคบกับฝรั่งไปเนาะ ไปเรื่อยๆ บัดนี้ จนกระทั่งเธอท้อง เธอท้องแล้วบัดนี้สามีก็ตามใจ อยากได้หยังสามีตามใจ ผัวตามใจ ผัวฝรั่งตามใจหมด อยากได้หยัง บัดนี้ เธอก็พอท้องได้ 3 เดือนเนาะ เธอก็เลยอยากมาอยู่บ้าน ผัวก็ตามใจ ผัวก็เลยให้มาอยู่ แล้วบัดนี้ผัวก็เฮ็ดงานเนาะ ผัวยังบ่เกษียณ พอมาอยู่บ้านแล้วบังเอิญว่าผู้บ่าวเก่าก็กลับมาจากเมืองนอก กลับมาหลายปีแล้วล่ะ แต่บัดนี้เฮาก็พ้อกันเนาะ ก็เลยได้มาสานสัมพันธ์กัน เพราะว่าแต่งงานกับผัวฝรั่งก็บ่ได้มักเขา แต่งงานเพราะว่าอยากให้พ่อแม่พี่น้องมีกินเนาะ แล้วบัดนี้พอมาเจอกับผู้บ่าวเก่าเนี่ย โอ้ย ความรักมันก็เริ่มสุกงอม ถ่านไฟเก่าลุกพรึบขึ้นมา ห่วย 3 นาทีมันสิพอบ่ล่ะ เดี๋ยวจั่งเว้าคลิปหน้าเนาะ แล้วบัดนี้ เขาก็ยังบ่มีเมีย เพราะว่าเขาคิดว่าเธอจะรอเขานะ แล้ว เอ้า มึงบ่ได้บอกให้กูรอ นางก็ว่าจั่งซี้เนาะ กูก็เอาผัวโลดแล้ว พ่อแม่กูสิได้สบาย แต่ว่าพอกลับมาเจอกันอีกเทื่อหนึ่งก็สปาร์กกันอีกคือเก่า ผู้บ่าวก็บ่ได้อีเด้ว่าอันเธอสิท้องหรือว่ามีผัวฝรั่ง ก็ทั้งสองก็เลยแอบคบกันเนาะ อ่ะ เดี๋ยวมาต่อคลิปสอง อ่ะ บัดนี้มาต่อคลิปสองเนาะ หลังจากที่ตกลงคบหากันอีกเทื่อหนึ่ง พ่อแม่ก็บอก โอ้ย อย่ามาเฮ็ดจั่งซี้เถาะ อย่ามามีชู้เถาะ อีโตนบักฝรั่งมัน นี่มึงก็ท้องลูกเขา มึงสิมาอัน ฝรั่งลากไป ไทยลากมาจั่งซี้บ่ได้ พ่อแม่ก็ห้ามเนาะ เธอก็บ่ฟัง เพราะว่าเธอบอกว่าเธอให้ครอบครัวมาหลายแล้ว เธอให้ความสุขกับครอบครัวมาหลายแล้ว บัดนี้ครอบครัวต้องตอบแทนความสุขของเธอ คันผัวโทรมา หรือว่าเห็นผู้บ่าวอยู่ในบ้านเนี่ย ก็ให้บอกว่าเป็นญาติกัน เป็นพี่น้องกัน เป็นญาติกันอีหยังนี่ล่ะ ก็เว้าไป ลูกอา ลูกน้า ลูกหยังก็เว้าไป ทุกเทื่อที่เธอวิดีโอคอล ผัวก็เห็นเนาะ เธอก็สิแพนกล้องไป แพนกล้องมา ผัวก็ถามว่าผู้ใดน่ะ ข้อยบ่เคยเห็นหน้า เธอก็ว่า โอ๊ย เป็นญาติพี่น้อง ไปเฮ็ดงานอยู่เมืองนอก หัวก็กลับมา หัวก็ได้พ้อกัน แล้วบัดนี้ ผัวเห็นดูเข้าดูเข้าก็ เอ้า เขามาอยู่บ้านเธอบ่ ก็บอกแม่น เขาบ่มีหม่องไป ก็เลยมานี่ก่อน แล้วเขามีแผนสิไปหม่องอื่น เขาเป็นหมู่กับอ้ายฉันนำ เธอก็ว่าจั่งซี้เนาะ แล้วบัดนี้ ทั้งสองก็อยู่นำกัน อยู่ในบ้านหลังเดียวกัน โอ้ย พ่อแม่อุกอั่งหลาย จักว่าสิว่าจั่งใด บ่กล้าอยู่บ้าน อยากอายชาวบ้านเขา พ่อกับแม่ก็ไปอยู่นาเนาะ แล้วบัดนี้ บอกผู้บ่าวก็มาต่อแข้งต่อขาให้ แล้วบัดนี้ นิสัยมันเปลี่ยนไป นิสัยบอกผู้บ่าวเปลี่ยนไป แต่กี้เหล้าบ่กิน ยาบ่สูบเนาะ กลับกลายเป็นว่าตอนเนี้ย กินทั้งเหล้า สูบทั้งยา แล้วก็เล่นอันนั้นนำเนาะ บอกอันมักม่วนนั่นล่ะ แล้วก็บัดนี้ก็ไถเงินเธอนะ เงินเมียฝรั่ง เมียฝรั่งก็เปย์เนาะ เงินขาดบัดใดก็โทรไปหาผัว บอกว่าไปค่าเช็คลูก เช็คท้อง เช็คหยัง เช็คนี่ โอ๊ย ฉันบ่สบาย ก็เว้าไป ผัวก็ส่งเงินมาให้ บัดนี้ผัวสิมาหาเนาะ บัดนี้ผัวสิมาหา ผัวบอกว่า เนี่ย ข้อยจองตั๋วแล้วเด้ อาทิตย์หน้าข้อยสิบินไปหาเจ้ากับลูก ข้อยคิดฮอดเจ้า คิดฮอดลูก เจ้าก็ใกล้คลอดเต็มที่แล้ว ข้อยอยากไปอยู่นำเจ้าเนี่ย เขาบอกว่ามารอบเนี่ย เขามาเดือนเคิ่ง เขาลางานได้เดือนเคิ่งเนาะ อ่ะ มาต่ออันที่ <laughs> ชั้นที่สาม บัดนี้จบแล้วล่ะคลิปนี้ บัดนี้พอผัวฝรั่งเนาะ ผัวฝรั่งมา บอกผู้บ่าวนี่ก็ยังอยู่ในบ้านเนาะ แต่ว่าพ่อกับแม่เลยบอกว่า มึงไปนอนนาซะ กูบ่อยากให้เขานั่น บัดนี้ ผัวฝรั่งมา อันบักผู้บ่าวนี่ก็ไปอยู่นาเนาะ มันก็กินเหล้า มื้อไหนมันเมา มันก็ย่างเข้ามา มันก็ซี้หน้าบอกฝรั่ง บอก เฮ้ย นี่เมียกู จั่งซั้นจั่งซี้ อันเขาก็ดึงมันออกไปเนาะ เพราะว่าย้านฝรั่งฮู้ ฝรั่งก็บ่ฮู้หยัง บอก เออ ช่างมัน คนเมา ฉันบ่ถือ ก็บัดนี้พอยามมันบ่เมา มันเห็นอันฝรั่งหอม เมียกอด เมียจูบ เมีย มันก็หึง มันก็ฟึดฟึดฟัดฟัดเนาะ อันนั่นไปนั่นมา จนกระทั่งคลอดลูก คลอดลูกแล้วบัดนี้ ถึงเวลาที่ฝรั่งสิเอาลูกเอาเมียกลับเมืองนอกแล้วบัดนี้ บักอันนี้มันก็หึง มันก็หึง มันก็บ่ยอม มันบอกว่าคันบ่เลิกกับผัวฝรั่ง มันสิบอกผัวฝรั่งให้ฮู้เลยว่ามันเป็นไผ บัดนี้ ทั้งครอบครัวก็เลยขอร้อง ขอร้องอันอีเมียฝรั่งนี่เนาะว่า อัน ให้เลิกกับบักอันนี้ซะ เห็นแก่พ่อแก่แม่ เห็นแก่ลูกมึง อัน แล้วบัดนี้ด้วยพฤติกรรมของผู้บ่าวเนี่ย หลังจากที่กลับมาอยู่นำกันอีกรอบหนึ่งเนี่ย คือเวลามันเมาเหล้า มันก็มักด่าสาดเสียเทเสียว่าไปซ้ำซ้อนมีผัวฝรั่งบ่รอกู บ่จั่งซั้นจั่งซี้เนาะ แล้วก็หาเรื่องทุบตีมัน นางก็เลยคิดได้ว่า เออ ผัวฝรั่งกูมีแต่ให้กู บ่เคยตบตีทุบตีกูเลย อัน เธอก็เลย โอเค ก็เลยไล่บักอันนี้ออกจากบ้านไป บอกว่าจ้างให้เลิก 100,000 แล้วเลิกติดต่อกันเลย เพราะว่ามึงนิสัยบ่ดี ข้อยบ่ฮักเจ้าแล้ว อิหยังจั่งซั้นจั่งซี้ ก็เลยคุยกัน แต่ว่าเกือบตกลงกันบ่ได้ ก็เอาผู้ใหญ่บ้านมาเว้ากันเนาะ สุดท้ายแล้วเธอก็เลยบินกลับไปอยู่นำผัวเนาะ แล้วบัดนี้เรื่องบักผู้บ่าวนี่ก็หายสาบสูญไป เธอบ่ได้กล่าวถึงอีกเลย เพราะว่าเธอบอกว่ายามเธอกลับมาบ้าน เอ้ย กลับมาเมืองไทย เธอก็สิให้พ่อให้แม่ไปภูเก็ต เพราะว่าเธอซื้อบ้านอยู่ภูเก็ต สามีซื้อบ้านอยู่ภูเก็ตเนาะ เรื่องทั้งหมดก็เอวังด้วยประการฉะนี้ เธอบอกว่าตอนที่เลิกกับผู้บ่าวใหม่ๆ โอ้ย เสียใจหลาย แต่อกหักบอกผัวบ่ได้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เจ้าโตมาเล่าสู่กันฟังเนาะ